PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำกับสวัสดีครับ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆในการซ่อมมาแชร์เช่นเคยครับเดี๋ยวมาดูกันครับ มี พี่ท่านหนึ่งครับส่งพัสดุ นะฮะมาให้ช่วยซ่อมด้านในไม่รู้เป็นอะไรเราลองแกะดูฮะ เป็นเครื่อง ล้าง เห็นว่ามอเตอร์ไหม้นะถ้าดู body แล้วน่าจะเป็น Zinsano รุ่น Amazon เห็นว่าแกว่า ใช้ไปแล้ว ควันขึ้น แต่ว่าแรงดันยังได้ปกติ เดี๋ยวลองแกะดูแกะเช็คดูเนาะมอเตอร์มาพร้อมสายไฟ แต่ดูตรงนี้ไม่รู้ว่า ซ่อมเสร็จแล้วลองจะมีปัญหาหรือเปล่านะเนี่ยฮะ เพราะบริเวณใต้ฐานเนี่ย มันมีคราบน้ำเป็นตะกัน ถ้าเป็นลักษณะนี้ส่วนใหญ่เสื้อปั๊มมันจะรั่วนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ย เพราะว่าผมเคยซ่อมไปตัวหนึ่ง ก็มีปัญหาลักษณะคล้ายๆกันเนี่ยฮะตัวนั้นถึงขั้นต้องเปลี่ยนตัวชุดปั๊มด้านบนเลยฮะเพราะว่ามันแก้ไม่หาย เพราะว่ามันมีปัญหาในส่วนของเสื้อปั๊มมันเป็นตามมดนะฮะก็แก้ไม่ได้ละ แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ถ้ารั่วจากสาเหตุของซีลน้ำซีลน้ำมันนะฮะที่เสื่อมสภาพให้ตัวนั้นแก้ไขได้ครับ ถ้ายังไงเดี๋ยว ไปดูกันก่อนฮะอย่างน้อยมอเตอร์นี้ต้องซ่อมให้ติดก่อนฮะ เราลองแกะดูด้านในกันฮะ ว่ามอเตอร์มีปัญหาจริงไหม เดี๋ยวเช็คตัวสายไฟอะไรด้วยดีกว่าฮะ เป็นดูมิเตอร์นะ ดูตั้งย่านไว้ที่โอห์มฮะดูความต้านทาน ปึ๊บ ดูซิว่ามีความต้านทานอยู่ไหม ยังมีโอห์มนะ เนี่ยฮะ2 จุด ประมาณ5โอห์ม แต่ก็อย่าเพิ่งไว้ใจฮะเพราะว่าบางที สาเหตุที่มันไหม้เนี่ย ตัวฟินคอยมันอาจจะไม่ได้ขาด แต่ว่ามันมีปัญหาที่ตัว โรเตอร์ช็อตลงกาว ก็เป็นไปได้ฮะ ถ้าเพื่อนแจ้งมาว่า คุณพี่แจ้งมาว่า เครื่องมันมีปัญหาแล้วเนี่ยเราคงไม่ฝืนเปิดนะ ต้องถอดเช็คดูข้างในก่อน แต่ดูแล้วขดลวดฟินคอยน่าจะยังดีเนาะเพราะว่ามันมีความต้านทานขึ้นอยู่ ถอดดูมอเตอร์กันเลย แกะจุกนี้ออกก่อนฮะ ลองดูชุดทุ่นเนาะ ที่ตัวแปลงถ่านด้านขวามือเนี่ยมีอาการไหม้ดำ นะฮะแสดงว่าเกิดการ spark แล้วก็ทุ่นนี่หัวคอมฮะไปแล้วฮะ บริเวณหัวคอมเนี่ย นี่ฮะตัวนี้ช็อต นี่ฮะช็อตแตกแล้ว ทุ่นน่าจะมีปัญหาแล้วครับอย่างนี้ ต้องพันทุ่นใหม่ฮะ แต่ตัวฟินคอยนี้น่าจะยังดีฮะเนี่ย นี่ฮะ ซี่คอมมูนี้ก็ยกขึ้นมาเลยฮะใช้ไม่ได้แล้วฮะต้องเปลี่ยนหัวคอมใหม่แล้วก็พันในส่วนของ โรเตอร์ใหม่ โอเคครับเดี๋ยวถอดมอเตอร์ออกมา ดูด้านในกันฮะ ถอดมอเตอร์นี้ออกกัน น็อต4ตัวฮะ ตัวนี้ต้องกดให้แน่นๆอย่าให้หัวรูดนะ หัวรูดแล้วก็เป็นงานยากละ ต้องหาไขควงที่หัวพอดีฮะ โอเคครับก็ทำการถอดออกมาแล้วเดี๋ยวเราลองมาวัดในส่วนของ ฟินคอยดูก่อนเนาะยังดีอยู่ไหม นี่ฮะ ผมแกะออกมาละ แต่ฟินคอยยังดูดีนะ ยังไม่มีรอยไหม้ไม่มี รอยช็อตอะไรฮะแต่ตัวแปลงถ่านเนี่ย ฮะ ถ้าเครื่องมีปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่แปลงถ่านจะหมดไม่เท่ากันเพื่อนเห็นไหมฮะด้านนี้ยาว ประมาณเซนครึ่งฮะตัวนี้เหลือเส้นเดียว แล้วก็ลักษณะการแตกของแปลงถ่านเนี่ยมันจะเป็นขรุขระฮะ เนี่ยฮะไม่เรียบ เนี่ยฮะ นั่นแสดงว่าตัวเครื่องนี่มันเกิดประกายไฟ สาเหตุมันก็เกิดจากตัวทุ่นเนี่ยฮะ คงช็อตแล้วฮะตำแหน่งนี้ นะฮะที่ดำที่หัวคอมแตกตรงเนี้ยฮะ แล้วก็ตัวหัวคอมตัวนี้ยกขึ้นมาฮะเนี่ย เราลูบดูมันจะสะดุดฮะเนี่ย นั่นแสดงว่ามันร้อน หัวคอมตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วฮะต้องเปลี่ยนหัวคอมใหม่แล้วก็ทำการพัน ขดลวดตัวนี้ใหม่ฮะ เดี๋ยวลองเช็คตัว ตัวทุ่นไอตัวฟิตคอยตัวนี้ดูก่อนเนาะ ยังอยู่ไหม น่าจะไม่มีปัญหานะเพื่อนดู ความต้านทานเนาะ เช็คคู่นี้เนาะดูความต้านทานเท่าไหร่ฮะ ของคนลวด ประมาณ1โอห์มนะ เนี่ยฮะ เช็คลงกาวนะ ไม่มีลงกาวนะเช็คอีกด้านหนึ่งฮะต้องใกล้เคียงกันนะ1โอห์ม หรือ ค่าที่อ่านได้ ก็ประมาณ1โอห์มเหมือนกันนะเช็คลงกาวนะฮะ ไม่มีลงกาว นะไม่มีลงกาวทั้ง4ขานะ ใช้ได้ฮะ ตัวพินคอยไม่มีปัญหา ก็ปัญหาเราก็อยู่ที่ตัวโรเตอร์ตัวนี้ฮะ เดี๋ยวเอาไปพันกันฮะ แต่เดี๋ยวลองเอาตัว กาวเลอร์มาเช็คดูฮะว่าดูดไปเรื่อยไหมมีการลงโค้งไหม เหมือนจะมีนิดๆนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ ตำแหน่งดูดตำแหน่งนี้ดูดไปเรื่อยฮะ เนี่ย ใช้ไม่ได้แล้วฮะ ช็อตลงโค้งนะฮะ นี่ตำแหน่งนี้ฮะร้อนเลยฮะ แสดงว่าช็อตลงโค้งฮะเนี่ย จะเห็นว่า แผ่นไม้ลายกขึ้นมาฮะตำแหน่งนี้ ช็อตกาวแล้วฮะ นี่ฮะ เพื่อนดูไปเรื่อยนะ เห็นไหมฮะ จะสั่น นะฮะ อ่ะเรียบร้อย สรุป พันโรเตอร์ใหม่ฮะเครื่องนี้ โอเคครับเพื่อน ผมก็ไปทำการ พันส่วนของทุ่นมาแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบกันเนาะ แล้วเดี๋ยวไปทดลองเปิดใช้งานดูว่า ตัวเสื้อเนี่ยจะมีปัญหาไหม เนาะถ้าไม่มีปัญหา ก็ปิดงานครับ แต่ถ้ามีปัญหาน้ำรั่วเนี่ยเดี๋ยวก็คงต้องแจ้งทางคุณพี่ไปเนาะ ว่า จะเอายังไง อ่ะเดี๋ยวลองประกอบมอเตอร์ทำให้มอเตอร์มันติดก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันในส่วนอื่นฮะ โอเค ก็ประกอบชุดนี้เข้าไปได้เลยฮะ มานำพินคอยเรามา ลองเช็คระดับ แปรงถ่านดูเนาะว่าเข้าพอดีนะ โอเค ง้างสลักขึ้นมาหน่อยเนาะ จะได้ล็อกให้เรา ครับก็สอบถามคุณพี่มาบอกว่าตั้งแต่ใช้เครื่องมายังไม่เคยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลย เนาะไหนๆก็ แกะแล้วเดี๋ยวผมถอดดูน้ำมันเครื่องหน่อยดีกว่า เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวถ้ามัน สภาพแย่ก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้แกด้วยเลยฮะ จริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากแกะเพราะว่าถ้าแกะแล้วมัน จะทำให้พวกลูกยางอะไรพวกนี้มันเสียไปด้วย แต่ก็ต้องดูฮะถ้าเกิดว่าน้ำมันเครื่องแห้งเนี่ยเดี๋ยวมอเตอร์ร้อนก็ไหม้อีก โอเคครับเดี๋ยวลองแกะดูเดี๋ยวดูน้ำมันเครื่องกัน ซีลไม่น่ามีปัญหาเนาะ เพราะว่าตัวสีน้ำมันเครื่องเนี่ยดำฮะแต่ว่า มันไม่ขุ่น นะฮะ แต่ไม่ไหวละ ดูนะฮะข้นคักเลย แล้วก็ดำ เพราะว่าไม่เคยเปลี่ยน หลายปีแล้วให้แกบอก โอเคครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องออกกัน เดี๋ยวใส่น้ำมันเครื่องใหม่ให้ แค่พอท่วม แบริ่งนะฮะ กลับเข้าที่เดิมครับ สวมจาระบีเข้าไปหน่อยนะฮะแห้งมาละ ประกบเลยเข้าที่เดิมครับ ยึดน็อต4ตัวฮะ โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวไงเราลอง test ดูเนาะ ผมต่อน้ำเข้าละเดี๋ยวลอง test ดูว่ามันจะได้เรื่องไหม โอเค นะครับเพื่อนก็เครื่องเดินเรียบดีฮะแล้วก็แรงปกติเครื่องก็กลับมาทำงานได้เหมือนเดิม ครับก็PA DIY ก็คงต้องขอจบคลิปการนำเสนอนะการแก้ไขปัญหา เครื่องล้างแรงดันสูงไม่ทราบยี่ห้อนะแต่ ไม่ทราบรุ่นแต่รู้ว่าเป็นยี่ห้อ Zinsano ที่เพื่อนส่งมาให้นะฮะจะแก้ไขในส่วนของมอเตอร์นะฮะทุ่นไหม้ไป ก็ปัจจุบันก็เครื่องก็กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะฮะ ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาลักษณะคล้ายๆกัน ได้ลองนำไปเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ